สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับคุณครูเบญจวรรณนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 10 กับ 11 นะคะ คุณครูจะรวมสัปดาห์ไว้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการคูณของเศษส่วน และจำนวนคละของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ เราไปเรียนกันเลยนะคะนักเรียน เศษส่วนของจำนวนนับ คำว่าเศษส่วนก็คือเศษ2ส่วน5ที่ครูยกตัวอย่างนะคะจำนวนนับก็คือตัวเลข คือเลข 6 นะคะ ในที่นี้คุณครูยกตัวอย่างมานะคะ มาดูนะคะ6คูณเศษ2ส่วน5มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ โดยทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย แล้วก็ ทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละด้วยนะคะ นักเรียนไปดูกันเลยนะคะ เอาจำนวนนับ จำนวนนับของคุณครูคือเลข6นะคะ ไปคูณกับตัวเศษ ก็จะได้6คูณ2นะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะ5เป็นตัวส่วนไม่ทำอะไรเลยนำ5มาเลย ดังนั้นจำนวนนับคูณกับตัวเศษนะคะ6 2ได้12นะคะ นักเรียน6 2ได้12ส่วน5ดังนั้นเศษ12ส่วน5เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ แต่คุณครูจะทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย และให้อยู่ในรูปจำนวนคละนะคะ ก็จะได้นำ5 12นะคะ มาดูนะคะ กระดาษทดคุณครูนำ5 5ตรงนี้คือตัวส่วน12ตรงนี้คือตัวเศษนะคะ ก็จะได้5หาร12ได้เท่าไหร่คะ5คูณอะไรได้12 5คูณ2ได้10นำมาลบกันนะคะ มีอยู่12เอาออก10เหลือ2ตรงนี้เป็นเศษนะคะ ตรงนี้เป็นเศษ ส่วนตรงนี้เป็นจำนวนนับ ตรงนี้เป็นจำนวนนับนะคะ จะได้2เศษ2ส่วน5นะคะ ดังนั้น6คูณ2เศษ2ส่วน5เท่ากับ2เศษ2ส่วน5นะคะ นักเรียน มาดูข้อต่อไปนะคะ2คูณเศษ1ส่วน4มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ก็จะนำจำนวนนับไปคูณกับตัวเศษก็จะได้2คูณ1ได้2ตัวส่วนคงเดิมก็คือ4นะคะ ก็จะได้2คูณ1ได้2ส่วนด้วย4ก็จะได้เศษ2ส่วน4เราจะทำให้อยู่ในรูป อย่างง่ายโดยการตัดทอน นำสูตรคูณแม่ไหนมาตัดทอนเลข2กับเลข4ได้คะ ใช้แม่ไหนคะแม่2 2 1ได้2 2 2ได้4ก็จะตอบเศษ1ส่วน4นะคะนักเรียน ต่อไปมาดูนะคะ7คูณเศษ11ส่วน15นะคะก็จะนำ7ไปคูณกับตัวเศษเหมือนเดิมค่ะ7คูณกับตัวเศษ7คูณ11ได้77ส่วนด้วย15ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะและอยู่ในรูปจำนวนคละโดยนำไปหารนะคะ15หารด้วย77นะคะ15คูณอะไรได้77 15คูณ5ได้75นำมาลบกันก็จะเหลือเศษ2เศษ2นะคะดังนั้นตอบ5อันนี้คือจำนวนนับนะคะ5เศษ2ส่วน15นะคะ เวลาทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละนะคะข้างบนเป็นจำนวนนับข้างล่างเป็นตัวเศษ ตัวที่หารคือเป็นตัวส่วนนะคะก็จะได้5เศษ2ส่วน15นะคะนักเรียนต่อไปมาดูนะคะ มาลองคิดกับคุณครูนะคุณครูจะเฉลยให้ดูนะคะ6คูณเศษ10ส่วน20 6คูณ10ส่วน20ได้เท่าไหร่คะเอา6ไปคูณกับ10ได้60แล้วก็ส่วนด้วย20นะคะตัดทอนนะคะ มีการตัดทอนก็คือ0คูณแม่20เลย20 1เป็น20 23เป็น60นะคะดังนั้นตอบเศษ3ส่วน1ตอบเศษ3ส่วน1นะคะแต่ในทางคณิตศาสตร์เขาจะไม่นิยมเขียนส่วนเลข1นะคะไม่นิยมเขียนนะคะ ไม่นิยมเขียนดังนั้น ตอบ3เป็นจำนวนนับได้เลยนะคะ ต่อไปดู12คูณเศษ12ส่วน12นะคะ ก็จะนำ12คูณเศษ12ส่วน12นะคะก็จะได้12คูณ12ได้144ส่วนด้วย12 12 1 12 12 12เป็น144นักเรียนคะคุณครูจะบอกเทคนิควิธีการตัดทอนที่ง่าย การคูณเศษส่วนกับจำนวนนับที่ง่ายนะคะเราจะตัดทอนแบบนี้เลยนะคะ12คูณ12ส่วน12ถ้าตัดทอนได้ให้ตัดทอนก่อนคูณได้เลยก็คือ12คูณ1ได้12 12คูณ1ได้12ดังนั้น12คูณ1ก็ได้12ตอบ12นะคะ ตัดทอนง่ายไหมคะต่อไปมาดูนะคะ การหาผลคูณของเศษส่วน นักเรียนดูในแบบฝึกหัดนะคะการหาผลคูณ ของเศษส่วนนะคะจำนวนนับ คูณด้วยเศษส่วนนะคะ5คูณเศษ1ส่วน9ก็คือ5คูณ1ได้5ส่วนด้วย9แต่ โจทย์ ให้เขียนคำตอบนะคะไม่ได้ให้แสดงวิธีทำดังนั้นก่อนที่นักเรียนจะตอบนักเรียนต้อง ทำในกระดาษทดก่อนนะคะ ทำในกระดาษทดก่อนว่า5คูณ1ได้เท่าไหร่ แล้วก็ส่วนด้วย9ตัดทอนกันได้ไหมถ้าตัดทอนได้ให้ตัดทอนนะคะแต่ถ้าตัดทอนไม่ได้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำแล้วให้นักเรียนตอบได้เลยนะคะ ก็จะตอบเท่าไหร่คะข้อนี้ตอบ5ตอบเลยนะคะ เศษ5ส่วนอะไรคะส่วน9ตอบเศษ5ส่วน9ต่อไป ข้อที่2 3คูณเศษ1ส่วน4มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เศษ3ส่วน4เศษ3ส่วน4ตัดทอนได้ไหมคะ ตัดทอนไม่ได้เนื่องจากว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็จะตอบเศษ3ส่วน4ถูกไหมคะ ต่อไป3คูณเศษ2ส่วน7ได้เท่าไหร่คะ3คูณเศษ2ส่วน7ได้ เศษ3คูณอะไรคะคูณ2ได้6 3 2ได้6เศษ6ส่วน7นะคะ ข้อที่4ข้อที่5ข้อที่6ให้นักเรียนทำมาส่งคุณครูนะคะ ต่อไปมาดูการเปรียบเทียบโดยเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ มาดูข้อที่1นะคะ8คูณ1 8คูณเศษ1ส่วน15เติมลงในช่องว่างมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเศษ1ส่วน2นักเรียนก็มาทำฝั่งซ้ายมือก่อนโดยการ แก้โจทย์ปัญหาแก้ให้หาคำตอบให้ได้นะคะแก้สมการนี้ให้หาคำตอบให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปเทียบกับฝั่งขวามือก็จะได้เศษ8ส่วน15ได้เศษ8ส่วน15เศษ8ส่วน15เทียบกับเศษ1ส่วน2ได้ไหมคะการเปรียบเทียบเศษส่วนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนโดย ทำยังไงคะทำยังไงทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยเอา2ไปคูณฝั่งซ้ายแล้วเอาเศษ15ไปคูณฝั่งขวาก็จะได้สมการใหม่ก็คือ8 2 16 8 2 16กับ15 1ได้15 15 1ได้15ตัวส่วนเท่าไหร่คะส่วนด้วย30ส่วนด้วย30นะคะตัวส่วนเท่ากันให้นำตัวเศษมาเทียบกันได้เลย16กับ15แสดงว่า ฝั่งซ้ายมากกว่าฝั่งขวานะคะนักเรียน นักเรียนเข้าใจไหมคะ ไปดูข้อต่อไป ข้อต่อไปนะ12คูณเศษ3ส่วน4จุดจุด 9ดังนั้น หาคำตอบทางซ้ายก่อน12คูณ3ได้เท่าไหร่คะ12 1 12 12 2 24 12 3 36ได้36ส่วนเท่าไหร่คะ ส่วนด้วยเลข4ค่ะเลข4ไม่ได้ทำอะไรนะส่วนด้วยเลข4ตัดทอนได้ไหมคะตัดทอนได้โดยเอาสูตรคูณแม่4มาตัด4 1ได้4 4อะไร36คะ4 9 36ดังนั้นฝั่งซ้ายคำตอบคือเศษ9ส่วน1ส่วน1ไม่นิยมเขียนดังนั้นได้9 9กับ9ฝั่งขวากับฝั่งซ้ายเท่ากันดังนั้น ข้อนี้ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะนักเรียน นักเรียนทำได้ไหมคะไปดูข้อที่3เศษ7ส่วน15ช่องว่าง4คูณเศษ2ส่วน15เราต้องทำฝั่งขวานะคะ4คูณ2ได้8 8ส่วน15มาเทียบนะคะ8ส่วน15ฝั่งซ้ายส่วน15ฝั่งขวาก็15ตัวส่วนเท่ากันนำข้างบนมาเทียบกันเลย7กับ8ดังนั้นใส่เครื่องหมายอะไรคะ เศษ7ส่วน15น้อยกว่า4คูณเศษ2ส่วน15นะคะข้อ4ข้อ5ข้อ6ให้นักเรียนทำมาส่งคุณครูนะคะ ต่อไป การหาผลคูณ และตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ คำว่าเศษส่วนอย่างต่ำคือตัดทอนให้ต่ำที่สุดนะคะ มาดู เศษ1ส่วน5คูณ10เท่ากับ เท่าไหร่ วิธีคิดนะคะคุณครูจะตัดทอนนะคะ5 1ได้5 5 2ได้10นะคะตัดทอนแล้วนะคะก็จะได้2คูณ1ได้2ส่วนด้วย1 1นิยมเขียนไหมคะไม่นิยมนะคะต่อไป ตัดทอนนะคะเศษ1ส่วน8คูณ4ตัดทอนเนี้ย4เอาสูตรคูณแม่4นะ4 1ได้4 4 2ได้8ก็จะได้1คูณ1ได้1ส่วนด้วย2ทำได้ไหมคะ เข้าใจไหม คุณครูจะอธิบายอีกข้อหนึ่ง เอาข้อที่6นะคะ เศษ4ส่วน5คูณ3เศษ4ส่วน5คูณ3นะคะตัดทอนได้ไหมไม่ได้ดังนั้นเราต้องคูณกันก่อน3คูณ4 3 4 10 2ส่วนด้วย5ตัดทอนได้ไหมคะตัดทอนได้แต่ตอบเป็นจำนวนคละ5คูณอะไร12 5 1ได้5 5 2ได้10ตอบอะไรคะ5 1ได้5 5 2ได้10ตอบ2 2 10บวกอีกเท่าไหร่ได้12 10บวกอีก2ก็เป็น2ส่วน5 ดูนะคะตอบเป็นจำนวนคละก็คือ2เศษ2ส่วน5วิธีการคิดคือ5คูณ5คูณ2ได้10บวกอีก12ตรงนี้เป็นเครื่องหมายคูณตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวก5คูณ2ได้10บวกอีก2เป็น12นะคะได้เศษ12ส่วน5นะคะ แล้วข้อ3ข้อ4ข้อ5ให้นักเรียนทำมาส่งคุณครูนะคะ ไป หาผลคูณแล้วเขียนคำตอบนะคะการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนนะคะ ก็จะนำตัวเศษคูณกับตัวเศษตัวส่วนคูณกับตัวส่วนแล้วตัดทอนให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำแต่คุณครูจะสอนเทคนิควิธีการคิดให้ง่ายขึ้นนะคะเศษ1ส่วน3คูณเศษ3ส่วน5ตัดทอนได้นะคะก็คือตัดโดยการ ตัดทอนทะแยง3 1ได้3 3 1ได้3 1คูณ1ได้1ส่วนด้วย5คูณ1ได้5ตอบเศษ1ส่วน5นะคะ พอเข้าใจไหมคะ ข้อต่อไป3ต่อไปข้อที่คุณครูจะยกข้อที่4นะคะ เศษ5ส่วน6คูณเศษ2ส่วน3ตัดทอนได้ไหมตัดได้2ทะแยงนะคะให้ตัดแบบทะแยงนะ2 1ได้2 2 3ได้6นะคะต่อไปก็มาคูณ5คูณ1ได้5 3คูณ3ได้3 3ได้9ได้ยังคะดังนั้นตอบเศษ5ส่วน9เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่5 5เศษ5ส่วน12คูณเศษ9ส่วน10ตัดทอนได้ไหมตัดได้โดยการตัดทะแยงนะคะ5 1ได้5 5 2ได้10ต่อไป9กับ12ก็สูตรคูณแม่ไหนแม่3 3 3ได้9 3 4 12แล้วก็นำมาคูณกัน1คูณ3ได้3 3 4คูณ2ได้8ก็จะตอบเศษ3ส่วน8เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะข้อ2ข้อ3และข้อที่6ให้นักเรียนทำมาส่งคุณครูนะคะ ต่อไป การเปรียบเทียบ โดยเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ เหมือนเดิมค่ะเราต้องทำฝั่งซ้าย เสร็จก่อนแล้วก็มาทำฝั่งขวาแล้วก็มาเทียบกัน เศษ2ส่วน3คูณเศษ1ส่วน4ตัดทอนนะคะ2 1ได้2 2 2ได้4 3กับ1ตัดกันไม่ได้นะก็จะได้เศษ1คูณ1ได้1 2คูณ3ได้6ได้สมการใหม่แล้วนะต่อไป ตัดทอนนะคะเศษ1ส่วน3คูณเศษ3ส่วน4 3 1ได้3 3 1ได้3ก็จะได้เป็น1คูณ1ได้1ส่วน1คูณ4ได้4 1ส่วน4นะคะอ้าวตัวส่วนไม่เท่ากันให้ทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยการนำไปคูณเอาตัวส่วนฝั่งซ้ายไปคูณฝั่งขวาเอาตัวส่วนฝั่งขวาไปคูณฝั่งซ้ายนะคะก็จะได้4คูณ1ได้4 6คูณ1ได้6ก็จะได้เท่าไหร่คะ ใส่เครื่องหมายอะไรคะน้อยกว่านะคะ ต่อไป มาดูข้อต่อไปนะคะข้อ ที่5เศษ2ส่วน5คูณเศษ1ส่วน10กับเศษ3ส่วน5คูณเศษ2ส่วน3ก่อนอื่นเราทำนะคะทำ ฝั่งซ้ายก่อนตัดทอนได้ไหมตัดได้2 1 2 2 5 10ตัดแบบทะแยงนะต่อไป1คูณ1ได้1 5คูณ5ได้เท่าไหร่คะ5 5 25 5 5 25กับ3 1 3 3 1 3ก็จะได้เศษ2คูณ1ได้2 5คูณ1ได้5 5คูณ1ได้5ก็จะเป็น เศษ1ส่วน25กับเศษ2ส่วน25นะคะตัวส่วนไม่เท่ากันทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะโดยการคูณ ตัวส่วนให้เท่ากันก็คือ5คูณอะไร25 5 5 5 25ดังนั้นฝั่งนี้คูณอีก5นะคะคูณ5คูณ5ค่ะคูณล่างก็ต้องคูณบนคูณ5ฝั่งนี้ก็ต้องคูณ5คูณ5ก็จะได้10เท่ากับ10ส่วน25นักเรียนเทียบนะคะเศษ1ส่วน25กับเศษ10ส่วน25ฝั่งไหนได้กว่าคะใส่เครื่องหมาย น้อยกว่า ต่อไปนะคะ ต่อไปข้อที่6เศษ1ส่วน2คูณเศษ4ส่วน5เศษ8ส่วน10คูณเศษ10ส่วน20นะคะ มีวิธีหลายวิธีที่นักเรียนสามารถเทียบกันได้คุณครูจะสอนเทคนิคต่อไปนะคะเมื่อกี้เราเอาไปตัดทอนทะแยงนะคะต่อไปเราจะตัดทอนตัวเศษส่วนกันเองเลย ต่อไป10ตัดทอนกันเองก่อนนะค่อยไปคูณทะแยงได้10 1ได้10 10 2 20ข้อที่6คุณครูตัดเศษส่วนก่อนนะคะไม่ได้ตัดทะแยงนะต่อไป2 4ได้8 2 5ได้10เมื่อเราตัดทอนเศษส่วนของตัวเองแล้วนะคะต่อไปเราจะไปคูณทะแยงนะคะตัดทอนทะแยงได้ไหมได้2 1 2 2 2 4อันนี้ตัดทะแยงแล้วนะก็จะได้2คูณ1ได้2 5คูณ1ได้5นักเรียนเห็นไหมคะก็จะได้เท่าไหร่คะ ฝั่งนี้ตัดทอนได้ยัง2 1 2 2 2 4ก็จะได้2คูณ1ได้2 2 5 2ส่วน5 5คูณ1ได้5ก็จะได้ เศษ2ส่วน5เท่ากันไหมคะดังนั้นข้อนี้ตอบเท่ากับค่ะข้อที่2 3และข้อ4ให้นักเรียนทำมาส่งคุณครูนะคะ ต่อไป การแสดงวิธีทำ การแสดงวิธีทำนะคะวิธีทำคือนักเรียนเขียนโจทย์ก่อนก็คือ1เศษ2ส่วน3คูณ เศษ2ส่วน15เศษ2ส่วน15เท่ากับ นักเรียนทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะก็คือ3คูณ1ได้3 3คูณ1ได้3บวกอีก2เป็นเท่าไหร่คะเป็น5เป็น5ส่วนด้วยตัวเลขคนเดิมคือ3คูณ เศษ2ส่วน15ต่อไปนะคะเท่ากับ เท่ากับ เท่าไหร่คะเท่ากับ ตัดทอนได้ไหมตัดทอนได้ก็คือ5ตัดทะแยงนะคะ5 1 5 5 3 15ก็จะได้1คูณ2ได้2 3คูณ3ได้9ดังนั้นเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังคะเป็นแล้วก็จะได้เศษ2ส่วน9นะคะตอบ เท่าไหร่คะตอบเศษ2ส่วน9นักเรียนข้อ2ให้เรียนทำเองนะ ไปข้อต่อไป3 4 5 6เรียนให้คุณครูทำข้อไหน คุณครูต้องเลือกเองเพราะนักเรียนฟังก่อนแล้วก็ฟังคุณครูอธิบายนะครูไปข้อ1แล้วเอาข้อที่ ให้นักเรียนทำข้อที่5ข้อที่5นะคะ 1เศษ7ส่วน8คูณ3เศษ1ส่วน3นักเรียนดูนะ เขียนโจทย์ก่อน1เศษ7ส่วน8คูณ3เศษ1ส่วน3เท่ากับ อันดับแรกทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน8คูณ1ได้8บวกอีก7เป็นเท่าไหร่คะ8คูณ1ได้8บวก7เป็น15 15ส่วน8ต่อไปคูณ3เศษ1ส่วน3ทำให้อยู่ในรูปเศษเกินก็คือ3คูณ3ได้9บวกอีก1เป็น10เศษ10ส่วน3ข้อต่อไปนะคะ เสร็จแล้วทำยังไงคะ ตัดทอนได้ไหม ตัดทอนได้ ตัดทอนโดยการตัดทะแยงนะ3 1 3 3 5 15 2 4 8 2 5 10ต่อไปก็จะได้5คูณ5เท่ากับเท่าไหร่คะ5 5 25 25ส่วนด้วย4คูณ1ได้4เป็นเศษเกินทำยังไงให้อยู่ในรูปจำนวนคละตัดทอนค่ะ ตัดทอนนะคะ4 4คูณอะไรได้25 4 5 20 4 6 4 6 24บวกอีก1เป็น25แล้วก็ส่วนด้วย4นะคะตอบเศษตอบจำนวน นับก่อน6ตอบ6เศษ1ส่วน4นะคะ ข้อที่3ข้อที่4และข้อที่6ก็ให้นักเรียนทำมาส่งคุณครูนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะแบบฝึกหัดหน้า22กับ23นะคะ สัปดาห์ที่10และสัปดาห์ที่11นะคะก็ขอให้นักเรียน เขียนเลขให้ชัดเจนแสดงวิธีทำให้ถูกต้องแล้วก็ คิด ตรวจคำตอบให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ คุณครูก็ขอให้นักเรียนสุขภาพแข็งแรงนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ